สวัสดีครับผมเหลี่ยมนะครับ LK Auto นะครับสาขาพระรามห้าครับผมร้านของเราเป็นร้านตกแต่งนะครับตกแต่งรถยนต์นะครับหลักๆของร้านเรานะครับจะเป็นงานแปลงหน้านะครับผมเป็นพวก part อะไหล่แท้นะครับจัดหาอะไหล่แล้วก็เป็นพวกงานคาร์บอนนะครับผมแล้วก็งานสีนะครับผมจะเป็นของ Toyota นะฮะพวก Fortuner Revo นะครับ Yaris Ativ Cross พวกนี้ครับผมแต่หลักๆก็คือเข้ามาก็ส่วนใหญ่จะเป็น Fortuner ซะมากกว่า ที่ขายดีเลยช่วงนี้ก็จะเป็นของ Fortuner นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะฮะก็จะนำมาแปลงเป็นตัว จี อาร์ Sport นะครับหรือจะเป็นตัว Legender ประมาณนี้ครับผมจะเห็นว่าตัวท็อปท็อปเนี่ยเวลาเขาออกมาแต่ก่อนจะเป็นโครเมียมใช่ไหมฮะหลังๆนี่จะออกมาเป็นพวกสไตล์แบบดำเปียโนดำอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าที่ออกตัวล่างๆครับก็จะใส่เป็นพวก part ดำเงาเป็นดำเงา metallic ดำ piano black ใส่เป็นพวกงานคาร์บอนเข้าไปให้รถดูสปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นพวกมือจับงานสีใช่ไหมฮะพวกนี้เป็นเทรนด์ของยุคนี้เลยนะคือ จี อาร์ Sport ออกมาเนี่ยเขาจะเป็นมือเปิดสีเดียวกันกับตัวรถพอรุ่น standard ที่เป็นสีโครเมียมเขาก็จะมาเก็บเป็นพวกสีเดียวกันกับตัวรถอย่างเช่นรถสีขาวมุกก็จะเปลี่ยนเป็นมือเปิดขาวมุกหรือว่าตัดด้วยสีดำเงี้ยครับอย่างของเราเนี่ยคือเน้นเลยว่างานคุณภาพสีที่เราใช้นะฮะจะเป็นสีโรงงานส่งพ่นที่โรงงานเวลาออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อสีเดียวกันกับตัวรถลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นสีขาวมุกจึงไม่ค่อยมีปัญหาและก็สีอื่นๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับผมอุปกรณ์อะไหล่ของเราเนี่ยเป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับชุดปลั๊กที่ใช้นะครับเป็นปลั๊กที่เราผลิตขึ้นเองตรงรุ่นนะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับเราใช้เวลาติดตั้งชุดแปลงเนี่ยเพียงหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับนั่งรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผม ภายในก็จะเป็นพวกงานคาร์บอนเก็บคาร์บอนภายในทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพวงมาลัยคาร์บอนนะครับผมพักแขนนะครับสวิตช์คอนโซลนะครับผมพวกคอนโซลกลางนะครับผมหัวเกียร์อะไรพวกนี้จะเป็นงานคาร์บอนทั้งหมดนะครับหรือลูกค้าอยากจะมีชิ้นงานนะครับเอามาให้เราขึ้นงานให้ใหม่ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับผมงานระบบก็จะเป็นพวกงานเปลี่ยนเรือนไมล์เปลี่ยนหน้าจอนะครับผมติดตั้ง Cruise Control นะครับติดตั้ง Paddle Shift นะครับผมพวกไฟ แอล อี ดี นะครับเก็บพวกนี้นะครับผม วันนี้มีลูกค้าเข้ามาทำที่ร้านนะครับใช้เป็นแม็กของ Lenso นะครับส่วนใหญ่นะครับเชื่อมั่นในแม็กของ Lenso นะครับแล้วก็เลือกใช้เป็นแม็กของ Lenso นะครับผม ร้าน LK Auto นะครับสาขาพระรามห้านะครับตั้งอยู่หลังแมคโครนะครับนครอินทร์สาขาพระรามห้านะครับผมถ้ามาตาม Google Map ลูกค้าสามารถ search คำว่าแต่งรถ LK Auto Accessory สาขาพระรามห้าได้เลยนะครับผม